สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นนะครับมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนรวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องให้ดู ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้นะครับ เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งของ iPhone 11 นะครับ เป็นราคาในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้ เมื่อคลิปที่ผ่านมาก็ได้อัปเดตในส่วนของ iPhone แปด Plus นะครับที่ผมสั่งซื้อมาจาก Lazada ในราคาเพียงแค่ เจ็ดพัน บาท ท่านไหนที่มีงบ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน นะครับ สามารถไปดูการแกะกล่องรีวิวดูราคากันด้วยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าน่าซื้อมากๆ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาดูราคาสำหรับ iPhone 11 นะครับ ท่านไหนที่กำลังสนใจอยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้ แล้วอยากจะดูราคานะครับ เปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อทั้งเครื่องเปล่า แล้วก็พร้อมโปรเน็ต เดี๋ยวในคลิปนี้ผมสรุปรายละเอียดทั้งหมดมาให้นะครับ ไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone สิบเอ็ด อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจะจำหน่ายโดยทาง Apple นะครับมาขายผ่านทาง Lazada สำหรับ iPhone สิบเอ็ด without adapter เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับวันนี้วันสุดท้ายสำหรับแคมเปญ สองสอง iPhone ทุกรุ่นรวมไปถึงสินค้าหลายอย่างนะครับยังลดราคาให้เป็นวันสุดท้าย อยากจะซื้ออะไรก็เข้าไปซื้อได้นะครับที่แอป Lazada หรือว่าจะกดสั่งซื้อที่ลิงก์ก็ได้นะครับอยู่ที่ด้านล่างของคลิปสำหรับ iPhone 11 ราคาล่าสุดร้านนี้นะครับขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น ก็จะมีให้เลือกทั้งหมดประมาณ หก สี แต่ว่าบางสีสินค้าก็จะหมดนะครับสำหรับความจุมี หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน เราก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อก็กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับถ้าสินค้าหมดสามารถสั่งซื้อที่ลิงก์สำรองได้ ดูราคากันต่อที่ร้านที่สองนะครับ iPhone 11 เครื่องโมเดลไทย เครื่องใหม่เครื่องแท้นะครับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปี จากราคาปกติ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันยี่สิบเก้า บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมดประมาณ หก สี ความจุมี สอง ความจุนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้าย ร้านนี้น่าจะเป็นราคาถูกที่สุดนะครับสำหรับ iPhone 11 เครื่องโมเดลไทย แต่ว่าเป็นเครื่องไทยนะครับไม่ใช่เครื่องศูนย์ อุปกรณ์มีให้ครบ มีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นส สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีให้เลือกทั้งหมด หก สี วิธีการจ่ายเงินเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ด้วย นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรจากทางด้านแอป Lazada นะครับ เป็นราคาในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ท่านชอบของร้านไหนสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนราคาจาก Shopee นะครับ ตอนนี้เครื่องศูนย์ไทยไม่มีจัดจำหน่ายนะครับ ถ้ามีก็จะเป็นเครื่องไทยเท่านั้น นำมาให้ดูกัน สองร้านนะครับ สำหรับร้านแรก iPhone 11 ความจุ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ประกันร้าน หนึ่ง ปีนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ถ้าเลือกเป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ก็ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้นะครับ วิธีการจ่ายเงินเก็บเงินปลายทางได้ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สำหรับสีมีครบทุกสีนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee อีกร้านหนึ่งจาก Shopee เหมือนกันนะครับ iPhone 11 มีขายทั้งความจุ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องไทยโมเดลไทยมือหนึ่งนะครับ สั่งซื้อร้านนี้มีของแถมให้ด้วยเป็นเคสใสแล้วก็ฟิล์มกระจก สำหรับราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ก็ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย สีมี สอง สีนะครับ ตอนนี้ก็คือสีดำแล้วก็สีเขียว สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าจากทางด้านแอป Shopee ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์ของ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ปิดท้ายกันที่ราคาจาก Banana ไอ ที นะครับ ซึ่งร้านนี้ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้าด้วย หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ สำหรับ iPhone 11 ความจุ หกสิบสี่ กิก ราคาล่าสุดขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป หรือว่าจะไปสอบถามที่หน้าร้านโดยตรงก็ได้ นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 11 นะครับ อัปเดตราคาในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้มาพร้อมกับโปร สองสอง นะครับ ที่ยังลดราคาให้วันนี้เป็นวันสุดท้าย ท่านชอบของร้านไหนนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม ไปดูรีวิวเพิ่มเติมก่อนซื้อได้นะครับ ถ้าเรามั่นใจเราสนใจค่อยทำการสั่งซื้อ ในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีจัดจำหน่ายให้นะครับ จากทั้ง สาม ค่ายมือถือสำหรับ iPhone 11 เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นล่าสุดกันนะครับ ว่าสามารถซื้อได้ในราคาเท่าไหร่ ไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac iPhone 11 ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีหลายโปรให้เลือกนะครับ มีทั้งการย้ายค่ายเบอร์เดิม เปิดเบอร์ใหม่นะครับ ลูกค้า dtac แบบรายเดือน แต่ว่าโดยรวมก็จะซื้อได้ราคานี้นะครับ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พันแปดร้อย นะครับ แต่ว่าถ้าท่านเป็นลูกค้า dtac จะจ่ายล่วงหน้าเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น โปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ซื้อได้ราคา แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่ หมื่นห้าร้อย บาทประมาณนี้นะครับสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับซึ่งทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับเราจะต้องใช้จนครบสัญญาถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับสำหรับการซื้อ iPhone 11 เริ่มต้นที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ดูต่อกันที่ค่ายที่สองเป็นของค่าย ais นะครับ iPhone 11 ราคาล่าสุดเลยนะครับเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย โปรเน็ตรายเดือนแบ่งเป็นสองแบบนะครับสำหรับแถวด้านบนใส่ได้ทุกซิมนะครับสัญญา สิบสอง เดือนมีให้เลือกสองแพ็กเกจนะครับแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละแปดร้อยเก้าสิบเก้าซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท โปร ห้าเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท แถวด้านล่างสัญญา สิบสอง เดือนเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะใส่ได้เฉพาะซิม ais เท่านั้นราคาเริ่มต้นที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สี่พัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาทถ้าเลือกเป็นโปร ห้าเก้าเก้า ก็ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับทุกโปรสัญญา สิบสอง เดือนนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขาเราจะไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H สำหรับ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทนะครับมีการเปลี่ยนโปรโมชั่นก็คือมีการเพิ่มราคาขึ้นมานั่นเองนะครับสำหรับรายละเอียดของโปรเน็ตรายเดือนก็มีหลายโปรให้เราเลือกซึ่งก็จะซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาททุกโปรนะครับอย่างเช่นถ้าท่านเป็นลูกค้าปัจจุบัน True Move H ก็ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าจะเลือกเป็นแพ็กเกจ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า แพ็กเกจรายเดือน แปดเก้าเก้า ได้ทั้งหมดนะครับราคา หนึ่งหมื่นแปดร้อย ส่วนลูกค้าใหม่นะครับสำหรับท่านที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่แล้วอยากจะซื้อ iPhone 11 นะครับซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สามพันสองร้อยสิบ บาท โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สัญญา สิบสอง เดือนทั้ง สาม โปรนะครับคนที่ใช้แบบเติมเงินอยู่แล้วแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบรายเดือนก็ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดร้อย สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์เท่านั้นนะครับซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันสองร้อยสิบ บาทนะครับโปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สัญญา สิบสอง เดือนทุกโปรนะครับส่วนเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่ หมื่นเก้าพันห้าร้อย นี่ก็จะเป็นโปรล่าสุดนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 11 จากทางด้านค่าย True Move H ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงนะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ก็จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศนะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 11 นะครับทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada Shopee แล้วก็ Banana ไอ ที นะครับสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อหรือว่ากดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับลิงก์ของ Lazada Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับจากทั้ง สาม ค่ายมือถือ ก็สามารถไปสอบถามไปหาซื้อกันได้เช่นเดียวกันที่ศูนย์มือถือที่ท่านอยากจะซื้อนะครับรายละเอียดโดยรวมของราคาล่าสุดทั้งหมดก็จะประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ